สวัสดีครับผม เอ็มราชบุรีนะครับหรือ M โมบายนะครับ เทียน โทรศัพท์เฮ้ยไม่ถือแล้ว <laughs> โทรศัพท์เขาแน่ รับไปไม่ได้รับเลยนะ
Ta-m เปิดร้านเนี้ยมานานหรือยังครับ
ประมาณ10 กว่าปีได้ประมาณ10 กว่าปีได้
จุดเริ่มต้นนะครับที่Ta-m มาขายเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงเนี่ย มันเริ่มยังไงครับTa-m เริ่มจากอะไร
หลักๆใจรักนะครับใจรักในเครื่องเสียงตอนเด็กๆอยู่นะครับแล้วก็เด็กๆไม่มีเงินซื้อนะครับไม่มีเงินซื้อพอโตขึ้นมีงานทำมีอะไรทำก็พอมีตังค์นิดๆหน่อยก็เริ่มซื้อ นะครับของเพื่อนด้วยเป็นร้านจำนำราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับซื้อมาสะสมก่อนนะครับ สะสมปุ๊บ เริ่มจะเยอะละเริ่มจะเยอะแล้วเผอิญว่าแฟนบ่นก็เลยต้องเอาออกขายนะครับพอออกขายปุ๊บเนี่ยช่วงนั้นจะเป็นช่วงปีใหม่พอดีใกล้ปีใหม่นะครับเดือนธันวานะครับก็เลย เอาชั้นเก่าๆเรานี่แหละนะครับมาวางขายนะครับในตลาดกำนันหลักนี่แหละครับแล้วเผอิญว่าขายได้ด้วยนะครับแล้วขายหมดเลยนะครับ
อ๋อแสดงว่าช่วงนั้นก็คนสนใจเยอะอยู่ ใช่ไหมฮะณตอนนั้น
ณตอนนั้นยังครับคือยังไม่มีลูกค้าไม่มีอะไรเลยเพราะว่าผมขายโทรศัพท์มือถือมาก่อนก็เลยยังไม่มีลูกค้าไม่มีฐานไม่มีอะไรเลย ขายทิ้งอ่ะพูดง่ายๆขายทิ้งก็ขายราคาถูกไปนะครับ
ของในร้านเนี่ยผมเห็นเนี่ยเต็มเลยครับรู้สึกว่าจะมีแบรนด์ที่เป็นของTa-m ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นแบรนด์ของทางร้านนะครับเป็นแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพง นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงนะครับซึ่งตรงนี้เราทำงานขึ้นมาก็ระยะหนึ่งแล้วนะครับชื่อเสียงก็ยังอยู่ระดับล่างๆกลางๆไม่ถึงกับสูงมากนะครับก็เอาคนที่เครื่องไฟหรือคนที่ใช้งานจริงหรือไม่ก็ฝั่งบ้านนะครับในแนวที่รองรับกับราคาที่เราทำสินค้าออกไปครับผม
อย่างผมเห็นในร้านเนี่ยมันก็จะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นปีเป็น power ที่ประกอบเองแล้วก็มีเป็นของบริษัท ผมอยากจะถามTa-m ว่า2อย่างเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งประกอบเองหรือบริษัทนะฮะมันต่างกันยังไงครับ
ในความคิดต่างกัน ถามว่าความต่างไหมความแรงมันก็ไม่หนีกันครับกับบริษัทแต่ในเนื่อง ด้วยผมเป็นพ่อค้าบริษัทหรือแบรนด์นะครับราคากลางหรือราคาขายมือสองจะเด่นและสามารถเช็คราคาง่ายนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พูดง่ายคือซื้อง่ายขายคล่องแต่ถามว่า แท่นประกอบดีไหมดีครับดี แต่ผมเข้าใจนะคือผมเป็นพ่อค้าเวลาผมจับของสมมติเป็นประกอบมาผมไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ตีมาเลยว่า แบรนด์ไหนของใครนะครับ เอามาปุ๊บเนี่ยเวลาลูกค้ามาซื้อหนึ่งการ standby ของเราหรือ เช่นลูกค้าซื้อไปพี่ บอร์ดเสียข้างนึงเนี่ยทำที่ไหนคือมันไม่มีที่มาที่ไปนะครับเราก็ต้องอาจจะต้องเป็น แนะนำว่าเฮ้ยพี่ปิ้นเสียข้างนึงผมต้องเข้าบ้านหม้อนะซื้อปิ้นมาวางใหม่นะเสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ถ้าของบริษัทนะครับมีบริษัทรองรับก็คือหิ้วแท่นตัวเนี้ยเข้าบริษัทมันก็จะเป็นเสียงเดิมปิ้นเดิมนะครับการเช็คการบริการนะครับแต่เราอย่าไปมองว่า แท่นประกอบไม่ดีนะครับไม่มีราคานะครับมันดีทุกค่ายนะครับดีทุกค่ายไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับประกอบก็ดีทนเหมือนกันบางครั้งประกอบเนี่ยประวัติจะได้สูงกว่าบริษัทด้วยซ้ำทั้งที่ราคาเท่ากัน นะครับราคาเท่ากันนะสมมติราคา ประกอบ10,000ไอ้นี่10,000แต่วัตต์ของประกอบได้เยอะกว่านะครับคนไปใช้งานก็ได้เปรียบตรงนี้ในการที่จะเลือกซื้อของที่เป็นประกอบนะครับประมาณนี้ครับผมในใจผมนะ
ก็เท่ากับว่ามันก็จะโยงกับคำถามที่ผมเคยไปสัมภาษณ์คนที่ทำ power ซึ่งการ service สำคัญถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับก็คือถ้าไม่ว่าจะเป็นในด้านบริษัทหรือประกอบถ้าบริการดีนะครับยิ่งอยู่ใกล้บ้านสมมติบริษัทอยู่ไกลเขาก็ไม่อยากซื้อบริษัทแล้วเอาใกล้ๆบ้านก็ได้นะครับใกล้ๆบ้านก็ได้เพราะว่ามีปัญหาโอ้ยช่างอยู่ตรงนี้เองดูแลให้หน่อยบริการถ้าโอเคนะ ใครก็ติดครับลูกค้าก็ติดครับผม
ในกรณีที่ผมอยากจะซื้อเครื่องเสียงสักชุดหนึ่งผมชอบผมเริ่มเล่นผมสามารถเข้ามาปรึกษากับ Ta-m ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับโทรมาตั้งแต่9โมงเช้าได้เลยครับผม9โมงเช้าถึง2ทุ่มนะครับเวลาเปิดทำการนะครับแล้วก็อันไหนที่ให้ความรู้ได้ให้นะครับอันไหนที่ไม่ชัดเจนนะครับผมไม่เอ่ยนะครับแต่คืออันไหนที่เราบอกได้กับประสบการณ์ที่เราเจอนะครับเราก็จะให้ข้อมูลได้อันนี้ขับได้อันนี้ไม่สมควรนะอันนี้ศึกษากันได้บอกกันได้นะครับบอกได้บอกได้คุยได้ครับผม
ในร้าน Ta-m เนี่ยครับมีของ มือหนึ่งหรือมือสองหรือว่ามีทั้งสองแบบเลยครับ
ค่ากันไปครับมือหนึ่งก็มีมือสองก็มีครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้ครับผมสำคัญสุดคือตังในกระเป๋าลูกค้าครับผม
ผมถาม เผื่อท่านผู้ชมนะฮะที่ดูอยู่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมือสองตัว Ta-m เนี่ยมีการเช็คสภาพไหมมีการตรวจสอบสินค้าไหมว่าเอ้ยมันดีนะมันกี่เปอร์เซ็นต์หรือเวลา Ta-m เอามาขายเนี่ยแล้วมีการรับประกันสินค้าไหมครับว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นมือสองนะเรารับประกันให้คุณเท่านี้
ในด้านของมือสองนะครับในด้านของมือสองก็คือเวลาซื้อจากลูกค้ามาลูกค้ามาขายหน้าร้านนะครับเราก็จะเปิดฝาเช็คว่าเดิมไม่เดิมนะครับมีการซ่อมมาหรือยังนะครับแล้วก็เวลาเราจะลองเข้าร้านนะครับเราก็จะมี ชุดหน้าร้านนะครับเปิดลองว่า power ตัวนี้ใช้งานได้ไหมนะครับ volume เป็นยังไงดู capa ดูอะไรของแต่ละเครื่องว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้ในการที่ทางร้านจะขายออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นมารับที่ร้านหรือในกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเราก็จะอัดคลิปวิดีโอส่งให้ลูกค้านะครับตัวที่ลูกค้าเลือกซื้อหรือถ้าลูกค้ามาซื้อที่ร้านนะครับลูกค้าก็จะดีอย่างหนึ่งคือสามารถมาเลือกของได้ตามที่ ลูกค้าชอบแล้วก็สามารถจะลอง power หรือลองปีลองคอร์สของทุกชิ้นที่ลูกค้าซื้อนะครับเราจะลองให้ทุกครั้งทุกตัวนะครับทุกชิ้นครับผมประมาณนี้ในการที่เราจะขายของ
สุดท้ายนะครับ ผมอยากให้Ta-mครับฝากถึง คนที่กำลังสนใจหรือ คนที่กำลังจะเริ่มเล่นเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังเองหรือจะเอาออกงานจะแข่งเครื่องเสียงบ้านในสนาม
ถามว่า ถ้าอยากจะชักชวนมาให้เล่นนะครับสำคัญที่สุดก็คือใจรักก่อนนะครับใจรักก่อนเลยนะครับในด้านเครื่องเสียงหรือเราจะไปดูแบบนะครับในเราชอบด้านไหนล่ะเครื่องไฟเราก็ไปดูเลยเวลาเขาเปิดเขามีอะไรมั่งใช้ตู้แบบไหนเสียงเป็นยังไง ในงานหนังเราก็ไปดูหนังงานแข่ง คือแต่ละตู้แต่ละอย่างมันจะไม่เหมือนกันนะครับประยุกต์ใช้ตามที่เราชอบและต้องการทีนี้การจะซื้อ power หรือซื้ออะไรอย่างเงี้ยคือสามารถปรึกษาได้ สำคัญที่สุดคือลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไงล่ะคือเริ่มนะครับหรือมีธุรกิจของท่านอยู่แล้วหรือจะลองมาทำดูนะครับเงินเป็นส่วนสำคัญนะครับอันนี้ผมเข้าใจนะคือมี10ซื้อ10นะครับมี100ซื้อ100นะครับมีพันซื้อพันนะครับอย่ามี10แต่ซื้อ100นะครับมันจะไม่ work นะครับก็คือจากที่ว่ามีพรรคพวกอาจจะไม่มีพรรคพวกก็ได้ไม่มีเพื่อนนะครับเพราะว่าเรื่องเงินนะครับเวลาอย่างงู้นอย่างนี้มันก็จะมีในเฟซอะไรเงี้ยคือเรื่องแบบนี้ครับเยอะนะครับเป็นการทวงหนี้แล้วเพื่อนมั่งอะไรมั่งจากที่ว่ารู้จักกันสนิทกันอ้าวทวงปุ๊บหักกันอะไรกันมันก็จะกลายว่าในใจผมนะมี10ซื้อ10นะครับมี100ซื้อ100ตามกำลังของแต่ละคนดีกว่าครับผม
ผมลืมถามไปสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้Ta-mมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันคืออะไรอะครับ
ใจรักครับใจรักด้วยแล้วก็อย่างที่ผมบอกเกริ่นๆตอนแรกนะครับก็คือเมื่อก่อนขายโทรศัพท์มือถือนะครับพอเริ่มมีตังก็คือซื้อ power มาอย่างที่ผมบอกพอซื้อมาปุ๊บลองมาขายลองมาอะไรดูเมียบ่นนั่นแหละนะแล้วก็ขายมันกลับขายได้พอขายได้ปุ๊บมาเลยกลายว่าเอาเฮ้ยเรามีของอยู่ในมือเราก็ขายได้นี่เฮ้ยของพวกนี้ก็ขายได้ทั้งที่ผมไม่ค่อยเป็นนะแต่ถามว่าเรียนจบมาก็คือไฟฟ้าแต่ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์นะครับไฟฟ้าแรงสูงนะครับแต่คือพอมีพื้นฐานพอได้รูปได้คำอะไรอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าลองไปหาดูเฮ้ยโรงจำนำที่จะเป็น ในแนวเนี้ยนะในแนวนี้พอมาเริ่มปุ๊บมันก็เริ่มมีลูกค้ามีอะไรเข้ามาแต่สำคัญที่สุดนะของในร้านนะครับที่เห็นเยอะๆนะครับผมมี10ผมซื้อ10นะครับวันนี้ผมขายได้10,000พรุ่งนี้ผมลงทุน10,000พรุ่งนี้ผมขายได้20,000นะครับผมก็จะซื้อเข้า20,000คือมันเลยเต็มเร็วเต็มมีของให้ลูกค้า ผมเลยเข้าใจตรงที่ว่า1ถ้าเรามีของเยอะนะครับมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนอันนี้ก็ยังไม่ครบนะมีเยอะแต่ลูกค้าที่มานะครับต้องการมาที่เดียวแล้วได้สินค้าครบเวลาเขามาปุ๊บเขาจะมา power บางทีเขาเห็นอย่างอื่นเขาก็มันจะมาเอาอย่างอื่นนะครับอย่างเงี้ยคือมันเป็นผลพลอยได้นะครับจะเก่าหรือใหม่ก็ได้หมดครับผมนะครับยินดีให้บริการครับผม
ใครที่สนใจหรืออยากเข้ามาพูดคุยเฉยๆสามารถเข้ามาได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเปิดทุกวันครับผมตั้งแต่9โมงเช้าถึง2ทุ่มทุกวันนะครับผม
ให้Ta-mฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงครับเบอร์โทร Facebook
เบอร์โทรก็สายตรงนะครับ 0830566652 อันนี้คือเบอร์สายตรงผมนะครับแล้วก็จะมีเบอร์ย่อยอีกเบอร์ทางร้านนะครับก็จะเป็น0865599884 กับเบอร์ 0865599838 นะครับก็ยังมีอยู่แล้วก็ทาง Facebook นะครับชื่อก็เฟซโดยตรงเลยนะครับก็สมหวังด่านทองหลางครับผมแล้วก็จะมีทั้งเพจนะครับ2เพจทั้งกลุ่มทั้งไลน์นะครับเบอร์ไลน์นะครับก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับ0830566652 ก็คือเบอร์ไลน์ได้เลยนะครับ มีหลายช่องทางนะครับมีอะไรก็ปรึกษาได้ครับไม่กัดนะครับไม่กัดโทรมาได้ครับผมยินดีให้บริการครับผม